วิ่ง8เต็ง6 7มาแรง5ก็ตามมาติดๆ4ก็กำลังจะเข้า อุ้ย1กับ2นี่ไงเป็นลูกค้า มาขายของให้หน่อย3ตัว เป็น อีเป็น
โอ๊ย จะเรียกอะไรนักหนาเนี่ยแม่ก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยทำไมไม่ขายเองเรา
เห็นไหมว่ากูยุ่ง
พี่เทพเองเหรอจ๊ะ วันนี้พี่เทพมาซื้ออะไรเหรอ
เออพี่ว่าพี่อยากได้ อ้าวนุ่น
อ้าวพี่เทพ
มาคนเดียวเหรอมาซื้ออะไรจ๊ะ
ซื้อของหลายอย่างเลยจ้ะพอดี ของที่บ้านหมดอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ช่วยเลือกนะ
ขอบคุณจ้ะ
แล้วสรุปว่าวันนี้พี่เทพมาซื้ออะไรเหรอจ๊ะ
เอาของพี่ค่อยซื้อวันหลังเดี๋ยวพี่ช่วยนุ่นซื้อของ
แหกค่ะของฉันแหกหมดแล้วค่ะอี อุ๊ย จะปิดทำไม อีเป็น กูตกใจหมดเลย จะร้องอะไรนักหนาดูสิเลขกูกระเด็นกระดอนหมดแล้ว อีลูกเวร
แม่ดูสิ พี่เทพอะอะไรอะไรก็อีนุ่นอีนุ่น ขนาดฉันคุยด้วยนะยังไม่มองหน้าฉันสักนิดเลยอะ อีนุ่นมีอะไรดีเนี่ยสวยก็ไม่สวย ลูกสาวแม่สวยกว่าตั้งเยอะ ทำไมพี่เทพตาต่ำขนาดนี้เนี่ย
กูยังไม่อยากคุยกับมึงเลยอีเวร โอ๊ย ทำของมั้งใครจะไปรู้อ่ะ
ทำของเหรอ แล้ว แม่เคยทำปะ
อีเป็น ระดับกูเนี่ยนะจะต้องทำของ <laughs> สวยระดับนี้ชายจีบทั้งหมู่บ้าน <laughs> แต่ก่อนกูสับรางไม่หวาดไม่ไหวเลยนะมึงกูไม่อยากจะบอก เอวกู24 38 <laughs> มึงอะสู้กูไม่ได้ด้วยซ้ำ
แม่ทำบ้างก็ดีนะเผื่อว่าพ่อจะกลับมาไง
อีนี่ปากดีเหลือเกินนะมึง
แม่ ฉันอยากทำของบ้างอะ แม่พอจะรู้จัก พ่อหมอหรือ สำนักพ่อปู่ไหนที่แบบดีๆบ้างปะ
ถ้าที่กูรู้เนี่ยแถวเนี้ยมีอาจารย์คง เก่งเรื่องนี้มากเลย ใครๆก็ไปที่นี่กันหมด เขาเก่งเรื่องนี้แต่ไม่มีของหวย
แม่พาฉันไปทำหน่อยสิ แม่อะ พาฉันมาทำไมค่ำๆมืดๆแบบนี้เนี่ย
เอ้าอีนี่กลางวันกูก็ต้องขายของทำมาหากินก่อนไหมวะฮะอีกอย่างพรุ่งนี้หวยจะออกข้าก็ต้องส่งเลขก่อนโอ้เจ้านู้นเจ้านี้เลขเด็ดเยอะแยะเลยนี่อีกอย่างนะข้าจะบอกอะไรให้แกมากลางคืนนี่ถูกแล้วกลางวันเนี่ยคิวยาวนะเว้ย จะทำไหมเนี่ยฮะเดี๋ยวมึงก็ฮะ พ่อหมอจ๊ะ นี่ลูกสาวอีฉันจ้ะ ชื่อปิ่น คือพามาหาพ่อหมอวันนี้เพราะว่าลูกสาวมันบอกว่า มันไปสนใจผู้ชายอยู่คนหนึ่งก็ไม่รู้จะทำยังไงให้ผู้ชายคนนั้นหันมามองมันบ้างอะจ๊ะ
หน้าตาเองก็สวยดีนี่ ทำไมต้องทำเสน่ห์อีกอะ
เออ <laughs> คือพอดีว่า ผู้ชายที่ฉันชอบอะจ้ะเขาแบบรสนิยมต่ำมาก พ่อหมอช่วย ทำยังไงก็ได้ให้เขาหันมาสนใจฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้สิ งั้นเดี๋ยวข้าจะลงหน้าทองให้เองเสริมเมตตามหาเสน่ห์ โชคลาภวาสนา
เอาจ้าเอา
เอง ออกไปลองข้างนอก
แต่พ่อหมอจ๊ะฉันก็อยากดูตอนพ่อหมอทำพิธีนะจ๊ะ นะ
แม่ พ่อหมอบอกให้ออกไปก็ออกไปสิ
แล้วใครล่ะดูที่น่ะ แก
เร็วๆ
โอ้
เดี๋ยวข้าจะไล่คาถาทำพิธีให้เอง
จ้ะ แม่พอจะรู้จัก พ่อหมอหรือ สำนักพ่อปู่ไหนที่แบบดีๆบ้างปะ แม่ ฉันอยากทำของบ้างอะ แม่ แม่พาฉันไปทำหน่อยสิ
อ่ะ เรียบร้อย
ขอบคุณมากมากมากเลยนะคะพ่อหมอขอบคุณจริงๆค่ะ
เดี๋ยว เอ็งต้องจำไว้ว่า ต่อไปนี้เนี่ยห้ามพูดจาหยาบคาย ห้ามด่าพ่อว่าแม่ ห้ามบ้วนน้ำลายลงโถส้วม ห้ามกินของเหลือจากผู้อื่น ห้ามดื่มน้ำแก้วเดียวกับผู้อื่น ห้ามกินของงานศพ ห้ามคนอื่นเล่นหัว ห้ามลอดราวตากผ้า ห้ามลอดต้นกล้วยที่มีหัวปลี ห้ามลอดใต้ถุนบ้านที่มีงานศพอยู่
พ่อหมอจ๊ะเออยาวมากเลย ฉันขอกระดาษจดหน่อยได้ไหมอะจ๊ะ
อืม
เออ จ้าจ้าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะทำตามนะจ๊ะ จะขอตัวก่อนนะจ๊ะ